แต่สีแดงพอเอาเด้อเสือพอจุนเอาสีดำเอาสีแดงสีแดงใส่มันเปื้อน
สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL ครับ
สีดำเหรอ ว่าสีดำมันมันดูโอเคกว่าสีแดงไงมันดูทำให้เราตัวเล็กอ่ะ
อืมมาเจอบ่ได้แล้วพี่น้องบ้านนี้อีแม่มาแต่ไสนะแม่ สวัสดีครับ
อ๋อโอ้ยอย่าเอาอันแม่บ่มักออกสื่อ
แม่มาแต่ไส อืมแม่แม่มาแต่ไส
แม่บ่มักออกสื่อแม่เป็นแฟนคลับนี่ล่ะมามาเมืองอยากเห็นอาณาจักรไอ้สาวน้อยเพชรบ้านแพง
อื ม แม่มากับไผล่ะ
แม่มาแต่ร้อยเอ็ดค่ะมา
แม่แม่มากับไผมากับลูกกับเต้าบ่
มา มาผู้เดียว
มันอยู่ข้างหน้าใช่ไหมพี่
ขับรถมาเอง
เอาอันนี้ใส่ใส่นิ้วก่อน
บ่มารถประจำทางค่ะพอดี
โอ้มารถ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิกลับพร้อมกับไอ้น้องโซเฟีย
ได้ยัง
เคยใส่
แม่พวง
โอ
ใส่ได้แล้วเอาใส่ใส่นิ้วไว้
้
คนร้อยเอ็ดด้วยกัน
ไม่ว่านี่ล่ะ
มาเห็นเป็นยังไงแม่มาเห็นอาณาจักรเป็นยังไงมาเห็นโอ้ย
โอ้ ยิ่งใหญ่
ผ่านแดนเขาเลย
เนาะ
อลังการสมชื่อ
เนาะ
สมซาสมลือบ่แม่เอาอันนี้มาอั่นเอาพอดีแม่เขียนอันนี้ให้บอสเลาบ่ทันมีเวลามึงดอก
แม่นบ่ อืมเพิ่นยังถ่ายอยู่ครับนั่น
เออเพิ่นมีงานบ่ไอ้เช็กเช็กเช็กทุกมื้อเลยมึงตั้งแต่เช้าฮอดค่ำเช้ากลางวันเย็นตลอดฮอดของบ่าวตุ้ยนี่เฮ็ดกิจกรรมหยังแหน่
ครับ ขอบคุณครับ
แม่ก็มึงพู้นล่ะไปจังหวัดใดไป
ครับ
รอ
ลาถ่ายเรื่องศาสตร์เรื่องหยัง
อืม ครับ
เนี่ยถ่ายดีนะนี่แล้วก็คุยกับคนพี่น้องหมดประเทศล่ะมึง
ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆเบิ่งเบิ่งบ่าวตุ้ยอยู่เนาะ
อีหลี แม่นตอนอันมาไล่งัวอี <laughs> หัวเราะเรามาอยู่กับวาสนานี่ก็โอ้
ครับ อันนี้ไผซะแม่นี่
ใช่ค่ะ
ไผนี่น้องหยังนี่
นี่น้องอันน้องต้นน้ำนั่นน้องเอกเอกอภิวัตรนั่นน้องไอ้ละน้อยพระเอกน้อย
ต้นต้น อันนั้นไผครับไผ ป๊าดอันนั้นไผครับนั่น ป๊าดของแท้ตัวนี้
เอ้า
อื
เราผู้ใด
ม
น้องชมพู่แม่ก็สัมภาษณ์ว่าแล้วคุย
ไม่ได้
เสด็จแบนเท่านั้นบ่
กันแล้ว แมนเสด็จแบนกับไอ้เพชรพลอย
ดวงมันตกมันบ่มีกีบ
เพชรพลอยมาจากโคราช
อืม สายเซ็กซี่ตัวสายนั้น
แมน
เอาบ่เป็นหยังดอก
เดี๋ยวแม่จะหน่อยเด้อ
เราเราที่นี่ไอ้เพลงของบอดนี่สิดังเด้
เพลงหยังครับ
เพลงนี่ล่ะเพลงล่าสุดไอ้มักบ่าวรุ่นแม่อีหยังนี่โอ้ยมักสาวรุ่นแม่นี่
โซ่ไปแม่ไปเอา
เพราะว่าจังหวะมันโจะมากแล้วมันมัน
สวัสดีครับต้นน้ำ
สวัสดีครับ
มาเจอเพิ่นพอดี
เออ
อัน
แม่น
นี้นั่นอันพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาหลายหลายว่า
ไปเปลี่ยนในห้องน้ำ
แม่นต้นน้ำนี่
ว่าต้นน้ำลำดีดีว่าซะ
ห้องน้ำ
ต้นน้ำนี่เป็น
เป็นจั่งใดแม่
ไอ้ในรุ่นรุ่นในปลาลูกคอกนี่
นะ
แม่น
ใส่ถุงเท้าใส่ก็ได้บ่ต้องแกะ
แต่ว่าก็ก็น่ารักทุกคนนะแต่ต้นต้นน้ำนี่เป็นขวัญใจแม่ยก
อื ม บ่ปากบ่ บ่ปากบ่ติง
ป้าป้าว่าติงนิสัยดี
คือได้ข่าวว่าปีนี้รับบทลำเป็นอ้ายหมู่บ่
แมนครับ
เอ๊ะเบ้ย
เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงว่าใครจะได้ร้อง
แต่งหน้าเองบ่เนี่ย
ไม่ครับ
จ้าง
ว่าอยู่ว่าจะป้าดพี่น้อง
นี่บ่มาที่เพิ่นดอง
นี่ครับ อันนี้จะถ่ายอีกรอบป่ะเนี่ยหรือว่าใส่
เพิ่งมา
ใส่ลองเบิงหรือว่าจังไหน
เพิ่งมา
อันนี้ต้นน้ำเพิ่งมาบ่
ใช่ ผมมาแล้วรอบนึง
ครับพี่น้องครับทั้งบุญเพิ่มเพิ่มพี่น้องเอ้ยผมเบิ่งแต่โลกซื่อๆกันเป็นตาอยากหัวเลยผมอยากหัวพอหลอดไหม
เออ เดี๋ยว
เป็นตาอยากหัวอยากหัว
เดี๋ยวสิไปเบิ่งในคลิป เดี๋ยวแม่สิไปเบิ่งในคลิป
ครับ
แม่นี่ติดตามสาวน้อยจนว่าบ่ได้เบิ่ง Voice TV ก็บ่ได้เบิ่งข่าวการเมือง
แม่นบ่แม่
พอ
แม่แม่ฝากฝากเว้าถึงอันต้นน้ำเขาจักหน่อยดูเป็นยังไงอะ
อ๋อต้นน้ำนี่เป็นพระเอกขวัญใจของคนรุ่น
เป็นยังไง อื
อ่า เป็นเป็นรุ่นใหม่
ม
เป็นเด็กรุ่นใหม่
อืม
ค่ะ เขาเขานิสัยดีแล้วก็มีความน่ารักแล้วก็มี
อย่าย่องหลายน้องสิสิร้อยนั่นน่ะ
มีความสามารถ บ่บ่
จะลอยแล้วแม่
ไม่ไม่เขาเขาไอ้นี่จริง
อืม
ๆ คือไม่ไม่อวดตัว
เนาะนะ ครับอืมเอา
เออที่ที่สำคัญเขาไม่อวดตัว แต่เขาเป็นเด็กที่มีความสามารถนะ
อืม
เสียงก็ก็ดีด้วย
ครับ นี่ครับพี่น้องมาฟังจาก
แล้วกับกับเพื่อนในกลุ่มปลาลูกคอกน่ะเนาะเขาก็จะดูแลพวกบอมแบมพวกอะไรที่ออกมาด้วยกัน
แม่แม่ อืม อืม อ
อีกคนือะไรนะลูกโอ้น้องมานะมานะเขาได้อยู่แล้ว
ม
ได้ครับมัน
นั่นแหละในกลุ่ม
ของแท้ตัวแม่ข่อยน่ะของแท้ตัวหูจักเบิดตัวเนี่ย
เอาแม่กับมึงก็ยังว่าเศร้ากลางเว้นแรงว่าแต่ว่างเฮ็ดกับเขา
ป้าดพี่น้องเอาขออนุญาตบากคำเด้อครับ เริ่มลอกเรื่อยๆแล้วครับพี่เอก
เออ
น้องอัน ต้นน้ำนี่ผมบอกไปเลยครับว่าเมื่อบ่ธรรมดาผมไปเบิ่งอันในคลิปไผได้ลำแต่โอ้ย
แม่น
มามาพูดพวกมะม่วงแตงให้ต้นน้ำว่าซะเอาจริงๆนะ
ต่อ
วันนั้นเราวันแรกเลยนะน่ะ
ต่อไป
ยังไม่ใช่ยังไม่ได้เกายังไม่ได้อะไรเลย
เนาะ
ไม่ต่อต่อไปนะ หนูจะอนาคตรุ่งมากตัวน้ำถ้าวางตัวอย่างนี้แล้วก็
เนาะ น่าเห็นบ่อีแม่แม่เราว่า
ไปอย่างนี้
ขอบคุณมาก
แม่เรามาแตลอดเอ็ดได้นี่
มาอุตส่าห์แบกสังขารมาฮอดสาวน้อยเดี๋ยวนี้แต่แต่บ่าวตุ้ยนี่
จ้าหลอกค่ะ
ขวัญใจมหาชนแล้วสำหรับคนทั่วไป
โอ้ยขอบคุณหลายๆแม่เด้อขอบคุณหลาย
เพิ่นไปถ่ายมาดี ไอ้หมู่อัน FC ข้างหลังเนาะเขาก็บ่าวตุ้ยถ่ายข้างหน้าให้แหน่ที่จริงไอ้เขาอัน มันเป็นกลุ่มปิดเนาะเฮาก็ถ่ายถูกต้องแล้วล่ะ
ๆครับ
เพราะว่า
แมน
พวกกัน FC ที่เอาแต่ใจปสดน่ะเพิ่นก็สิว้า
อ่า เพิ่นบ่ฮู้เด้
บ่ฮู้เพิ่นก็สิให้แต่บ่าวตุ้ยไป
อืม เพิ่นบ่ฮู้เพิ่นบ่ฮู้บ่เป็นหยังดอก
ถ่ายอยู่หั่น เออ อันนี้ อันนี้ก็บ่ได้บ่ได้หัวซาผู้ใดว่าไผไผสิ
ป๊าดพี่น้อง มันเนี่ยพระเอกเอกพวกนั้นเราสุดเรางามเลยพวกเนี้ย
พุ่น
พวกนี้เข้าไป โอ้ยอ่อนซ้อนพี่น้อง
ห่วย เอกอภิวัตรบ่ธรรมดาพุ่นเหลี่ยมยำยา
อ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ยบางเนี่ยสุดแต่ละคน โอ้ยเลิศเลิศเถอะแม่ เลิศนี่ครับพี่น้อง
ที่เราเป็นไงวะ
คุณครับพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวทีมบาบาผู้ไทยมาถ่ายตัวครับนี่
โอ้บอด บ่แม่นบอดเราอั่นเราเฮ็ดงานเร็วเนาะอันว่าสิถ่าย MV เราก็เอารุ่นๆที่จริงแม่เช็กเวลานึกว่ามื้อนี้เพิ่นสิว่างซั้นเดะ
ครับ ครับผม
เอก
บัดใดเพราะว่าเพิ่นคุยกับอุ๋งอิ๋งว่าอุ๋งอิ๋งสิมาวันที่แปดพ่อ
มือนี้พอที่เล่นมีคอนเสิร์ตด้วยครับโจโจลาบเป็ดด้วยครับมือนี่อู้ยพี่น้องบางแนวว้ายใส่เข้าไปบางแนวเอ้ยบางแนวแม่เป็นยังไงแม่ออนซ่อนบ่
ใช่ๆโอ้ ต้นน้ำแหมซูมใกล้ๆอั่นช่วงอันนั้นแหน่ซึ่งสองพระเอกนี่ล่ะ
เฮ้ยสวยดีนะต้น ชุดนี้สวยดีเลือดแต่ดีงามเลย
ว้ายแม่ยกลงไหลแท้ๆอีหลีลูก
นี่ครับพี่น้อง เอ้ยนี่ครับต้องขอบคุณพี่เอกด้วยครับรูดซิปนี่ครับเป็นแนวโอ้ยปวดพวกม่วงปักแตง
สาวสาวน้อยนี่แม่จะบอกเด้อบ่าวตุ้ยมี
แม่ทำไมไม่ขัดผิว
ครับ
เสน่ห์ตรงไหน
ตรงไหนครับ
คือคือในในวงไม่ว่ารุ่นเก่ารุ่นใหม่นี่เพิ่นจะดูแลกันไหม
ข่าวมี
ครับ
นี่นี่คือความ
พี่นาวาเข้าไปด้วยหน่อย
ความมีเสน่ห์วันเถาะว่า
ครับ
อ่า
คือ FC นี่เพิ่นก็เมืองเพิ่นก็วิเคราะห์เด้
มาเออ
ครับ
คันบางลงถึงแม้ว่าพระเอกนางเอกสวย แต่ว่าไปไผไปมานี่
ครับ
เขากับมันเกิดความบ่ปลื้มแล้วโอ้ยผู้ใดเอาของแม่ไปวะ
เอามันดีเลิศเถอะบังนะ มันเลิศเถอะบังนะ
ซูมใกล้ๆแหน่
พูดครับขนาดอีเมล
นี่นี่คือหมากอีหยังนี่
FC เขายังมาปาร์ตออนซ่อนอยู่ครับบังนะ
อ้ายแม่นี่หมากอีหยังนี่
เขาเอินมัก
บักแซวบักแซวลูก
ไม่อยากไหมมันเป็นรสชาติแบบไหน
บักแซวมันสิอยู่
กินเลยแสบอยู่ละแสบอยู่
มันไอ้ต้นมัน
มันก็โอเคป่ะที่จริงถ้ามันไม่เหี่ยวมันจะอร่อยกว่านี้อีก
ใช่ถ้าเก็บสดๆนั่น
แมน
บักแซว
เออเป็นยัง
บ่แม่นบักแง้วเด้ บักแง้วก็ตั้งหากบักแซวอันนี้บักแซวอยู่เลาะน้ำนี่
โอ้ดีเลิศอ่ะดีงามอ่ะ งามคัก โอ้ยพี่น้องมึงนะ
โทษนะครับ
ดีเลิศอะดี
ขอเอารองเท้า
เธอเขาบอกว่ามันเป็นจริง
ไหนรองเท้าอยู่ไหนล่ะ
โอ้รองเท้าใหม่เลยเนาะอ้าวพี่น้องใหม่ๆเลยนี่ๆเอา
บ่าวบ่าวตุ้ยกับอันนี่เนาะเชียร์
ไปไปไทย
ผมเชื่อทุกคนครับ
ต้นน้ำ
ทุกคนครับ แต่
บ่แต่
คือ แต่ต้นน้ำผมจะแม่แม่ให้ทายบ่อยไหมคือผมที่เพราะว่าส่วนมากเขาเจ้าก็มีช่องมีหยังอยู่ แต่เพิ่นบ่ค่อยได้ทายหลังๆมาเพิ่นเพิ่นเพิ่นเพิ่งมาทายหลังๆนี่มั้งอีกอย่างเพิ่นก็บ่ค่อยสบายแม่ต้นน้ำผมบ่ค่อยอยากกวนนะครับพี่น้องส่วนมากผมจะฮู้จักได้แม่ครับผู้ใดบ่สบายผมบ่ค่อยกวนปานใด
โอ้ ต้นน้ำนี่มาจากยโสธรใช่ไหมลูก
แหน่ของแท้ตัว เอ้ยดีเลิศอ่ะ คือคือต้องทายอะแหมคือต้นน้ำเนี่ยงามอ่ะ คือแบบอู้สวยจริงพี่น้องเอาเว้าจริงได้นี่
ป้าแต่ง
เนาะมึงเนี่ยแม่ยังว่าออนซ่อนมึงเนี่ย
แต่งชุดขึ้น ออนซ่อนอีหลี ไปยืนอยู่บนหันเด้อบ้าวตุ้ย
เอ้ยใส่แม่
ได้ไอ้ที่พื้นเขียวๆแล้วนี่มันสิขึ้นชายเดียวให้เรา
เอ้ ยน้ำหอมกับหอมหอมพี่น้อง
เดี๋ยวเข้าไปถ่ายก่อน
อ่ะ ไปไปไปโชคดีครับ
เอาไปลูกไปไปถ่าย
นี่ครับพี่น้องโอ้สุดยอดเลยครับเอาพี่น้องครับนี่โอ้ยน้ำหอมผิวแดงตุ๊บตุ๊บพี่ดอก
เดี๋ยวแม่ถามบ่าวตุ้ยแน่ได้กลับมุกดาหารดูบ่
บอครับบอเลยครับครับส่วนต้องอีกงาน
เอา
บอตัวเองงานตลอดครับ ผมบ่ค่อยผมบ่กลับนะเพราะบ้านมันบ่มีหยัง
ช่วงช่วงที่ปิดอันนี้ เฮ็ดอิหยังบัดนี้
ผมอยู่เอเวทีครับ ผมท่าสีท่าอย่างไอฉากไอเฉิกส่วนมากฉากปีนี้ผมบ่ได้เฮ็ดผมจะท่าสีครับช่วงนี้ ผมจะ
จ้าจ้า
เพื่อองค์กรมันแหละว่าง่ายครับบ่าวตุ้ยหลายปีแล้วนะ
จ้า
อยู่เรื่องนี้มันหลายปีแล้ว นี่ครับส่วนแม่บ้านก็เอ้ยบ่ธรรมดาครับ
แม่วันก็คือ
นี่ครับพี่น้อง เอ้ามานี่คลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับพี่น้อง คลิปหน้ายังพอไหมครับ เบื้องแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อ้ายรอปวดพวกม่วงมักแตงดีมั้งนะครับเอ้ยมั้งนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่
ค่ะ
อืมมันนะครับปวดพวกม่วงมักแตงรอแทบปะ
ไป
ไปให้
ย่างเลย
สวัสดีครับน้องดอลล่าร์ผมว่าแมนโอยูโรดิ
เอาพี่น้องครับ จังไดกับเป็นกำลังใจให้สุขุทุกคนนะครับนี่โดยเฉพาะนี่ครับก็ติดตลอดพักกันเด้อคุณแม่
จ้า
พักมั่งคุณครับเอาพี่น้องครับ
จักไผจักบอกไผล่ะพักว่าบอกกับของ
ไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ผมเพิ่งได้คลิป ผมยังไม่ทันได้คลิปจะคลิปเลยแม่
หัวแต่มาฮอดคือกัน
ผมผมท่าสีเพิ่งแล้วไหม
แต่มาฮอดคือกัน